ครับก็ขอสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในการเล่นดนตรีเล่นโดยเฉพาะกีตาร์นะครับ วันนี้จะมา ทำการรีวิวนะครับ ไม่ใช่สิครับ จะเรียกว่าไม่ใช่การรีวิวนะเรียกว่าการนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คสายกีตาร์ที่เราซื้อมานะครับ ว่าเป็นของ จริงหรือของก๊อป ไม่ว่าจะก๊อป เกรด A ก๊อป mirror นะครับ เหมือน เกือบ 100% แต่ก็ตรวจสอบได้นะครับผม วันนี้เอายี่ห้อที่หลายคนใช้นะครับ มารีวิวนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้ ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่มีค่าโฆษณาใดทั้งสิ้นนะครับผม เป็นยี่ห้อที่ชื่นชอบแล้วก็ใช้ประจำแล้วก็คิดว่า เป็นยี่ห้อที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และก็ จากที่ผมตรวจสอบดูนี่คือปลอมอย่างแพร่หลายเหมือนกันนะครับ ปลอมเยอะมากนะครับผม วันนี้จะบอกเคล็ดลับในการตรวจนะครับ ในการ เช็คว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่สองซองนะฮะสองชิ้นนี่นะครับผม อาจจะบอกเลยครับว่า ชิ้นไหนเป็นของปลอมของก๊อปชิ้นไหนเป็นของแท้นะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นของ ก๊อปนะครับ ด้านขวามือเป็นของแท้นะครับ ผมจับดูเนี่ย จะรู้สึกเลยว่างานเนี่ย แตกต่างนะฮะ ทั้งเนื้อของ กระดาษที่ใช้นะครับผม แตกต่างนะครับ ของก๊อปนี่จะ เนื้อกระดาษจะ มันคล้ายๆปกหนังสือธรรมดาทั่วไปนะฮะ แต่ของแท้เนี่ยจะ มีความนะครับแตกต่างนะครับ มีความสากมีความหนากว่านะครับผม นะครับ ก็อันดับแรกก็ดูความ ละเอียดนะครับ ของบรรจุภัณฑ์นะครับผม ต่อไปก็ดูที่ การพิมพ์นะครับผม จะสังเกตว่านะครับผมของปลอมเนี่ยนะฮะสังเกตนะครับผม ของปลอมนะครับผม ความชัดเจนของการพิมพ์นะครับผม จะไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยชัดเจนนะฮะจะมีเบลอๆบ้างนะครับผมนะครับผม ของแท้นะฮะชัดเจนแจ๋วนะครับผม เทียบกันนะครับ อยากจะบอกว่า ชิ้นนี้เนี่ยสับขาหลอก2ชั้นนะครับผม มี เขาเรียกอะไร QR code แปะมาด้านหลังด้วยเพื่อให้เรา เกิดความเชื่อมั่นหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ ลองสแกนเข้าไปดูนะครับผมปรากฏว่ามันหลอกครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ สแกนไปแล้วไม่ได้มี อะไรนอกจาก รหัสของ เป็นตัวเลขออกมาเฉยๆไม่ได้มี ต้นฉบับหรือเว็บไซต์อะไรที่มันตรวจเช็คได้เลยว่าเป็นของแท้ ซึ่ง ยี่ห้อ D'addario นะฮะของแท้นะฮะ ก็จะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะแท้ก็คือแท้ดูแล้วรู้แล้วก็ข้างหลังจะไม่มีการแปะสติ๊กเกอร์อะไรให้มัน รกรุงรังนะให้เราสับสนไม่มีนะครับ ก็จะเป็นของแท้ที่ การสกรีนการอะไรต่างๆนะจะ ชัดเจนนะฮะ ส่วนที่2เนี่ยสังเกตนะผม นี่ชัดเจนนะครับผม ส่วนที่2นะครับ รอยฉีกนะครับผม งานก๊อปเนี่ยนะครับดูรู้เลยว่า <laughs> มีการสแตมป์หรือมีการปั๊มนะฮะปั๊มให้ฉีกเนี่ย ปั๊มแบบไม่ได้มี ผมเรียกว่าโน้ตฮาวหรือว่าความเฉพาะของผลิตภัณฑ์นะฮะ ปั๊มแบบหยาบๆนะครับ ดูตรงนี้นะฮะ มีการปั๊มที่แบบโอ้โหเครื่องจักรผมว่าน่าจะแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ การปั๊มนะครับรอยปั๊มนะฮะแตกต่างนะครับ รอยปั๊มนี่จะ ชัดเจนเลยนะครับ แล้วสิ่งที่จะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> ของแท้เนี่ยนะครับ จุด นะครับจุด ดำๆเนี่ยจะต้องตรงกับบริเวณที่ฉีกนะฮะ ตรงนะครับดูนะครับดูนะครับ ตรงใช่ไหมฮะ ดูของก๊อฟครับ เหลื่อมมาประมาณ3มิลนะฮะ2-3 มิลได้นะฮะไม่ตรงนะครับในรายละเอียดปลีกย่อยนะฮะนิดเดียวนะครับผม แตกต่างนะฮะ ผมจะบอกอย่างนี้นะฮะว่า พี่น้องที่รักในการเล่นดนตรีรักในการเล่นกีตาร์นะครับ ถ้า ใช้สายก๊อปนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับเสียงจะแต่ผมจะบอกว่า เสียงจะไม่ก้องกังวานเท่าที่ควรนะครับ อายุการใช้งานแน่นอนครับแตกต่างนะครับเป็นสนิมเร็วแล้วก็ ความนุ่มมือการดันสายการดีดเนี่ยลองหมดแล้วครับเจ็บมือกว่าแน่นอน <laughs> เจ็บมือกว่านะครับและที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเกิดคุณ คิดอะไรไม่ออกขี้เกียจแบบขี้เกียจเปรียบเทียบ แนะนำว่าอย่าซื้อร้านที่ไม่ได้รับการ การันตีนะครับเช่น ใน Shopee Lazada นะครับไม่ได้โจมตีนะฮะแต่ว่า ใน Shopee Lazada ร้านดีๆเยอะนะครับแต่ร้านไม่ดีก็มีเยอะนะครับให้พิจารณากันดีพิจารณาขั้นแรกคือราคานะครับราคาถ้าเกิดถูกเนี่ย ชุดหนึ่ง 40-50 บาท ชุดหนึ่งไม่เกิน100เนี่ยท่านต้องสันนิษฐานไว้เลยว่า ก๊อปแท้ๆหรือเปล่า <laughs> ก๊อปเกรด A หรือเปล่าเซินเจิ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าดูจากคอมเมนต์ไม่รู้แน่นอนเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ย หลายคนที่ซื้อไปเนี่ยยังไม่ได้ลองได้ซ้ำคอมเมนต์ไปแล้ว5ดาวก็มีนะครับใน Shopee Lazada นะ5ดาวให้ไปแล้วนะบางครั้งดูใน Shopee Lazada เนี่ยดาวเยอะแต่ไม่ได้การันตีแต่ว่าเรื่องราคาแน่นอนหลอกกันไปนะฮะ <coughs> ยี่ห้อนี้นะฮะใช้ดี ราคาย่อมจะไม่ถูก แต่ก็ไม่ได้แพงนะฮะจับต้องได้นะครับ ที่ผมซื้อมานี่ก็ประมาณ160 170 ถึง200นะฮะไม่เกินนี้นะครับผม250เต็มที่นะฮะ อย่างน้อยๆ150นะฮะราคานะครับ140บ้างเจอบ้างแต่ก็น้อยนะครับ ถ้าต่ำกว่า100มาเนี่ยให้ท่านสันนิษฐานเลยว่าเป็นของก๊อปแน่นอนนะครับผม จะขอเปิดดูด้านในนะฮะ ด้านในนะครับผมแตกต่างนะครับ เปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะแต่จะบอกว่างานของเขาเนี่ยนะฮะ งานก๊อปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เกือบเหมือนนะครับผมแต่ความหยาบของบรรจุภัณฑ์เนี่ย ถ้าท่านเป็นคนชอบสังเกตหรือว่าใช้ประจำเนี่ยจะรู้เลยว่า จะมีความหยาบพอสมควรนะฮะ เรื่องการสกรีนเรื่องของการแพ็คเรื่องของการ เขาเรียกความละเอียดในการ เขาเรียกของโรงงานเมื่อกี้สังเกตไหมครับผมฉีกของก๊อปเนี่ย ค่อนข้างจะขาดง่ายมากนะครับ ส่วนของแท้เนี่ยนะครับดูแข็งแรงนะครับ ผมอาจจะบอกว่าถ้าเนื้อพลาสติกท่านสัมผัสได้นะครับ แตกต่างนะครับอันนี้เหมือนกับถุงพลาสติกธรรมดาอันนี้มีความหนานะครับ อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกเลยนะครับผมแกะให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวแบบสักครู่นะครับ สักครู่นะ ด้านหลังนะครับสังเกตนะครับ สังเกตนะครับ จะมีนะครับ เขาเรียกว่า ผมเรียกว่า number ของบรรจุภัณฑ์แล้วกันนะฮะ ให้ท่านนะฮะนำ number บรรจุภัณฑ์หลังเนี่ยนะฮะไปเข้าที่เว็บ D'Addario นะฮะเพื่อเช็คได้เลยนะครับผมเช็คมาแล้วนะฮะแต่ผมไม่ได้ตัดต่อไปที่คอมนะครับ ซื้อมาชุดหนึ่งนะฮะผมซื้อมาชุดหนึ่งราคาประมาณสัก40 กว่าบาทนะครับ เขาบอกว่าเลขของท่านเคยใช้งานมาแล้ว อันนี้นะฮะอันก๊อปนะครับแสดงว่าคนที่ก๊อปเนี่ยก็ฉลาดพอตัวเอาคือซื้อของจริงมา แล้วเอารหัสของจริงเนี่ยมาก๊อปเป็นของ ก๊อปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมเช็คดูแล้วนะฮะ ซื้อมานะครับ เขาบอกว่ายินดีด้วยคุณได้ใช้ของแท้ก็ประมาณนี้ฮะนี่นะเช็คได้เลขตรงนี้นะ J684545143424 พวกนี้ เช็คดูได้เลยฮะของแท้ก็จะขึ้นว่า เขาบอกว่า congratulation คุณได้รับสายกีตาร์แท้นะรหัสจะไม่ซ้ำใครนะครับผม สังเกตอย่างนึงครับพลิกไว้นะฮะ ผมอยากจะบอกว่าแพ็กเกจ D'Addario นะฮะล่าสุดนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับด้านหลังนะครับ จะบอกเลยครับว่า สายหนึ่งนะครับ สายหนึ่งนะครับ นี่บอกเลยนะครับว่า สีอะไร ไม่มีบอกนะครับนี่มีบอกว่าสีอะไรนะไม่มีบอกนะครับ นี่บอกนะครับชัดเจนนะฮะแตกต่างนะครับผม ด้านในนะครับด้านในนะครับ นี่นะครับ ลักษณะสีนะฮะ ก็อยากบอกว่า ความมินที่มัน mirror นะครับ มันวาวเนี่ยแตกต่างชัดเจนนะครับผม นะครับผมของแท้นี่จะแบบมันวาวแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับผมดูนะครับดูหมุดนะครับ ดูหมุดนะครับ อะไรของเขาครับนี่ครับ สีหมุดนี่จะไม่ คือไม่มีความแบบไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไฮโซนะ <laughs> ผมใช้คำนี้แล้วกัน ของแท้นี่ดูไฮโซนะครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วพอดีดดูเลยท่านจะรู้เลยว่าของแท้กับของก๊อปเนี่ย คนละเรื่องนะครับผม นี่บอกเลยนะฮะคนละเรื่องนะครับ ง่ายๆคือให้ท่านเช็คนะครับที่ร้านที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็อย่า เสียน้อยเสียยากนะครับซื้อของราคาถูกใน Shopee Lazada นะครับ ชุดนี้ผมซื้อที่ Shopee แต่ผมซื้อกับตัวแทนที่ไว้ใจได้แล้วก็ <coughs> ซื้อประจำนะครับผม ก็ถือว่า เชื่อใจได้แล้วก็ราคาก็จะมาตรฐานประมาณนี้นะฮะ จะไม่ถูกเกินไปนะครับแล้วก็ส่งตรงจากไทยดีสุดครับ ซื้อของไทยดีสุดครับจะถ้าเกิดของจีนต้องพิจารณาก่อนเลยว่า มีโอกาสก๊อป 50-50 ครับ โอเคครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ